อ่าลูกนี้หลบมาได้สวยอ่า เป็นลูก back pass กลับคืนมาให้หมายเลขเจ็ดนะครับเจ้าต้นมิดฟิลด์ของทางเจ้าจอม เอฟ ซี นะครับตุงตะข่าย ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ อ่าหมายเลขสามสิบสามของทางเจ้าจอม เอฟ ซี เนี่ย ลงมาไม่ทันไรเสียงหายใจนี่ดังแรงจนถึงผมยืนได้ยินนะครับ แสดงว่าระบบหายใจแกดีมากครับ อ่าลูกนี้ หวนกลับขึ้นมาที่เติ้ลดึงหลอกของจังหวะสามจังหวะแม่ ดึงออกมาสวยหลอกออกมาได้ครับ
เนี่ยบ่ได้เลยว่ะ เนี่ยบ่ได้ ตายตายไอ้กู พี่ตา
ลูกนี้แกร้องอย่างควายขวิดแกครับโอ้ยเลยครับ เอา ลูกไม่มีอะไรครับ แต่ด้วยความสูงที่แกไม่มั่นใจในตัวเองนะครับ ปัดทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับ อะไรครับ เออเมื่อกี้ เฉพาะ เสียงนะครับ ผมนึกว่าเขายิงกันตายอยู่ภาคใต้ <laughs> อ่าสิบสองลากเลยออกไปด้านขวาครับตัดออกมา ผู้รักษาประตูครับทุบทิ้งออกมาได้นะครับ กรรมการมองเห็นว่าลูกบอลโดนแขนนะครับก็เลยให้เป็นลูกแฮนด์นะครับ แต่จริงมีหลายคนค้านนะครับบอกแฮนด์ไม่ใช่นะครับ เพราะลูกนั้นเป็นลูกอาร์มนะครับ เพราะแฮนด์มันต้องเป็นมือครับ พอมันโดนแขนครับมันต้องเป็นอาร์มครับ แม่ลูกนี้ เอาละครับแม่จากลูก ฟรีคิกนะครับในแถวกรอบเขตประตูนะครับลูกนี้เป็นลูกสูตรนะครับแทงทะลุผ่าน กองหลังของทางเจ้าจอม เอฟ ซี นะครับ ตามมาเป็นหนึ่งต่อสองนะครับรวมมิตร เอฟ ซี ตรงนี้เป็น ทัดผู้เล่นของทางฝั่งรวมมิตร เอฟ ซี นะครับออกหลังไป เป็นลูกคอร์เนอร์ครับ อ่าลูกนี้ ในลูกทางเลียดนี่ ผู้รักษาประตูของเจ้าโยนี่ก็ไม่ยอมแพ้ใครนะครับ ยังเป็นลูกการเล่นของทางเจ้าจอม เอฟ ซี นะครับลูกนี้เป็นลูกคิกอินนะครับ เอาแม่ แม่ลูกนี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ต่างคนต่างปล่อยกันเลยครับอืมเป็นลูกความขยันแท้ๆนะครับของ หมายเลขเจ็ดมิดฟิลด์ของทางเจ้าจอม เอฟ ซี นะครับ นำห่างออกไปอีกครั้งครับเป็นสามต่อหนึ่ง ขึ้นหลังย้อนเล่นใหม่ครับตั้งเกมใหม่ลูกนี้ไหลออกขวาแม่ เปิดทับจังหวะแรกไม่ดีครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด ลูกจังหวะขึ้นนำสามประตูต่อหนึ่งนี่ยืนงงกันทั้งสนามนะครับ อ่าเจ้าแม็กจับจังหวะแรกไม่ดีครับลูกออกข้างไป ปัดออกไปได้นะครับจังหวะนี้ของทางผู้เล่นผู้รักษาประตูของทางรวมมิตร เอฟ ซี เป็นลูกคิกอินนะครับ ของทางเจ้าจอม เอฟ ซี จังหวะนี้เคยทำได้ครับ แอบเอา มีโอกาสลุ้นเหมือนกันครับเข้าหัวแต่จังหวะนี้ผู้รักษาประตูออกมาตัดได้ จังหวะจะพลิกบอลหนีนะครับโดนสกัดทิ้งไว้ก่อน เป็นลูกฟาวล์ครับของทางรวมมิตร เอฟ ซี ห้าเมตรนะครับ ตอนนี้หมายเลขเก้าสิบเก้าเป็นผู้เล่นนะครับเล็งไว้ที่เป้า ว่าแล้วอัดน่ะสูงกว่าเป้าไปนิดเดียวนะผิดไป อ่าลูกนี้เตะเคลียร์ครับ
แรกเข้ามา
วันนี้น่าจะอยู่ในช่วงเวลาทดเวลานะครับ ทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ขวาและกรรมการครับเป่านกหวีดหมดเวลาในครึ่งแรก